วันนี้ขณะนี้ก็ฟังธรรมแล้วก็รู้จักเอาไปฉุกคิด ในการประพฤติปฏิบัติในการคือว่า ปรับในรู้ปรับความคิดเหล่านี้เขาบอกว่าความคิดของเรานี่ถือว่าเป็นการปรับในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ บางคนปั๊บเนี่ยคือว่าปฏิบัติธรรมแต่ไม่รู้จักปรับความคิด มันก็ไม่ได้ประโยชน์เขาบอกว่าบางทีปั๊บเนี่ยเราปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีบางคนนี่ปั๊บปฏิบัติธรรมแต่ไม่รู้หลักในการที่ว่าเราปฏิบัติธรรมอย่างไร เขาบอกการปฏิบัติธรรมในหลักพุทธศาสนานี่คือมันแบ่งออกเป็นสองอย่างคือว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน บางคนนี่คือว่าฝึกแต่สมถะสมถะคือการทำจิตให้นิ่ง แต่ว่าทำจิตให้นิ่งคือก็มันก็ถูกต้องแหละคือว่าเป็นการคือว่าปรับความคิดให้มันนิ่ง แต่ในหลักพุทธศาสนาถือว่าสิ่งเหล่านี้คือว่าจริงๆแล้วมันยังยังยังไม่ถูก ถูกตามหลักธรรม แต่ตามตามที่เราจะถูกตามหลักธรรมที่ปั๊บนี่คือว่าเราต้อง รู้จักปรับความคิด เขาบอกปรับความคิดคือมีสติ รู้จักพินิจพิจารณา อันนี้คือหลักของพุทธศาสนา ตอนนี้มาเรามาดูว่าการที่เราเกิดมาคือว่าใน ในโลกนี้พูดบอกนะเราเกิดมาในโลกนี้ปั๊บเนี่ยเนี่ย เราเกิดมาในโลกนี้ปั๊บเนี่ยคนเรามีสภาวะคือ สภาวะกายสภาวะใจสภาวะแห่งจิตใจที่มันแตกต่างกัน แต่ตามหลักพุทธศาสนาเขาบอกว่าคือว่าการที่เรามีสิ่งที่แตกต่างกันนี่คือว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่า บังเอิญเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่บุคคลนั้นได้สั่งสมมาในอดีตชาติ คือเขาบอกว่าพุทธศาสนานี่เราปฏิเสธไม่ได้ปั๊บเนี่ยคือว่าศาสนาพุทธนี่เขาสอนในเรื่องของ การเวียนว่ายตายเกิด การเวียนว่ายตายเกิดเราเกิดมานี่ปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องตายไป แต่คนที่รู้จักคือว่าใช้ชีวิตที่ถูกต้องปั๊บเนี่ยเพราะทุกคนเกิดมานี่ปั๊บเนี่ยคือว่า เกิดเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นเรื่องปกติ แต่เราจะมาทำยังไงคือว่าให้การเกิดการแก่การเจ็บการตายของเราเนี่ยคือว่าให้มันเกิดประโยชน์ แต่นี่บางคนปั๊บไม่รู้จักประโยชน์ในการที่ว่าเราเกิดมา มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก เพราะยากอย่างไรเพราะว่าคือเราต้องเข้าใจอยู่อย่างคือว่าสัตว์ในโลกนี้ปั๊บเนี่ยคือว่า ทุกๆทุกๆตัวทุกๆตนเนี่ยคือว่าเกิดมาเนี่ยคือว่ามารับตามสภาวะเขาบอกว่ารูปขันธ์นี่ไม่ว่าจะเป็นคนจะเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าบุญนำกรรมมันแต่งขึ้นมา บุญนำกรรมแต่งมาเขาบอกว่าเกิด มาใช้วิบากกรรม แม้แต่มนุษย์เรานี่ก็ใช้วิบากกรรมแต่เป็นวิบากกรรมที่ว่าประเสริฐกว่าสัตว์